นามสกุลตัวเงียบไหมเนี่ย
ตัวเงียบเหี้ยเลยไอ้สัส
เฮ้ยอยู่เฉยๆดิ พิมพ์มามึงก็พิมพ์มาดิ
เออกูพิมพ์อยู่เนี่ยแม่งดีเลยเนี่ยแล้วเนี่ย
มึงกับกูไหม เอาปะล่ะ
เออจ่ายก่อนจ่ายก่อนเร็วๆเย็ดลาเล่นขอบคุณครับพอแล้วพอแล้ว
กูโอนละ มาดิมาดิต่อเปล่า อ่า
ย้อนหลังย้อนหลังอัดยัง เออดูเลือดให้พี่ด้วยนะดูเลือดมัน
The world is too happy, flying too high. I'm falling back to earth. If you wait for me, then I'll come back to you on my own, on my own.
ดวงดาววาววับยาม midnight คืนนี้ฉันหลับกลาง king size และข้อความที่ฉันจัดการพิมพ์ไว้ว่าเธอน่าจะกลับมาจริงไหมอย่างเราได้ความหวังศรัทธานานเลยที่ไม่ได้คุยกันสักประโยคฉันคงจะทำได้เพียงแค่ภาวนาว่าเธอเองยังต้องการรักของฉันมันยังไม่หมดประโยชน์อ่ะ uh, This day ฉันยังไม่อยากเป็นคนที่เจ็บดูรูปคู่ละสองคนที่เก็บมันอยู่คนเดียวจะไม่ลงที่เน็ตพอเธอไม่อยู่ไม่มีคนช่วยคิดกินอะไรต่อดีหลังจากกินนี่เสร็จอยากให้เธอเทคมาสักคำสองคำแอบหวังว่าฉันยังจะเป็นคนพิเศษช่วงนี้ทุกอย่างมันกำลังถาโถมฉันสามารถแตกออกเป็นผ่งได้เลยถ้าในคืนนี้เธอก็อยากสระผมใครจะเป็นคนเป่าผมให้เธอฉันอยู่ที่เดิมชัดเจน
ตบกะโหลกกะลามาม่าปลากระป๋อง โอ้อะไรวะ เซตติ้งจม เซตติ้งจมลนลน แน ได้ได้ได้ ร่วมกันไงวะ
แต่งเพลงเอาไปร้องกรอกไมค์ให้ความคิดถึงมันสะท้อนออกไปถ้าไม่มีหมอนข้างเธอจะนอนกอดใครนี่จะหายไปอยู่ไหนเลยไม่บอกไม่กล่าวตอนนี้ทำไรไม่บอกให้ข่าวฉันจะหอนใจจนร้อนให้เผาที่จะกลับมาไม่หลอกใช่เปล่า
ไม่เป็นไร
I will stay สถานะยังขึ้นว่ารอรูปคู่เรายังเป็นพื้นหน้าจอฉันมันดื้อบ้าบอรักเธออยากเจอมากมายจากผู้ชายที่มันชื่อว่าปอน
If you wait for me, then I'll come back to you on my own, on my own. And I
ฉันขอให้เธออย่าได้เศร้าและได้หมองอยู่กับทำนองแล้วก็ท่องไปในสวนแม้ฉันจะยิ้มอยู่คนเดียวจนมันหลอนเสียงของเธอมันยังคงก้องอยู่ในหัวมีบางเวลาที่ฉันเองมันก็เหงามีบางที่เศร้าและน้ำตามันก็รินแค่อยู่ด้วยกันเราสนุกและสนานตอนที่ไปร้านอาหารฉันก็สั่งแต่ที่เธอชอบกินเลยไอ้คนเดียวในใจฉันคือเธอเลยไอ้ในทุกๆเช้าวันจะตื่นเจอไอ้ไม่ว่าเมื่อไหร่ฉันก็คิดเรื่องเธอ password เครื่องเธอยังไม่ลืมเลยไอ้ก็อย่างที่บอกเธอมาตลอดว่าฉันจะปลอบเธอในยามที่ไม่ไหวกอดฉันและปล่อยหยดน้ำตาเธอให้ไหลเธออยู่ในใจเธอไม่เคยหายไปไหนเธอซุ่มซ่ามทำอะไรก็ระวังทำสิ่งที่ต้องทำให้เต็มที่เพลงนี้ฉันฝากเธอไว้หน่อยก็แล้วกันว่า I miss you like crazy นั่งเปิดโน้ตอยู่ในยามวิกาลเขียนลงเป็นรามแล้วก็บอกบนเพลงและยังคงเชื่อว่าเธอจะกลับมาแม้ว่าครั้งนี้ฉันอาจจะหลอกตัวเอง